แล้วถ้าเรา stop loss ล่ะจะทำไงต่ออ่ะสอดคล้องกับข้อเมื่อกี้นะครับถ้าเรา stop loss หรือว่าขาดทุนเราจะทำยังไงต่อนะครับผมแนะนำเลยนะให้ตั้งสติครับมองในมุมที่กว้างขึ้นนะครับ หลับตาสัก1นาทีนะหลับตาหายใจลึกๆสัก1นาทีเชื่อผมมันช่วยคุณได้เยอะถ้าคุณแพ้คุณ SL นั่งหลับตาสัก1นาทีหายใจเข้าหายใจออกลึกๆ1นาทีช่วยคุณได้เยอะมากนะครับแล้วถามตัวเองว่านะครับตอนนี้ตลาดไปทางไหนโอเคไหมถ้าคุณ stop loss คุณฟังตรงนี้ให้ดีนะ ใครแพ้บ่อยคุณฟังตรงนี้ให้ดีครับอันดับแรกตั้งสติก่อนนะครับหลับตาหายใจเข้าหายใจออกลึกๆสัก1นาที นะครับสำคัญมากข้อแรกสำคัญสุดเลยคุณทำข้อแรกไม่ได้คุณอย่าหวังว่าจะแก้ไม้ได้นะครับ แล้วคุณถามตัวเองว่า 1. ตอนนี้ตลาดไปทางไหนขึ้นลงหรือ sideway 2. แล้วเรามีแผนในการเทรดยังไงต่อ 3. เริ่มวางแผนใหม่อย่างมีสติ 4. ถ้าแก้ไม้นะครับการแก้ไม้เนี่ยคุณต้องเข้าใจไม่จำเป็นต้องแก้ในทันทีนะอาจจะแก้ในวันถัดไปก็ได้ โอเคไหมครับ